ตะไคร้บำรุงผม ป้องกันผมแตกปลาย ผมบาง ผมร่วง ผมนุ่มสลวย เครื่องเทศอย่างตะไคร้ที่เรานิยมนำมาปรุงเป็นเครื่องต้มยำ หรือเครื่องแกงนั้น ใครเราจะเชื่อว่าสามารถนำมาแก้ปัญหาผมร่วง ผมบาง หนังศีรษะคันได้ นอกจากมีประโยชน์ในด้านการปรุงอาหารให้มีรสชาติอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพและความงามของผู้หญิงด้วย และที่สำคัญแก้ปัญหาผม ก็อย่างเช่น ป้องกันผมร่วง ผมบางได้อีกด้วยค่ะ ตะไคร้มีสารอาหารที่มีความสำคัญคือ วิตามินซี เอ และมีส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหย เช่น เมนทอล การบูร ซิตรัส เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของตะไคร้ การแพทย์แผนจีนนิยมใช้ตะไคร้มาใช้ในการรักษาโรคปวดหัว ไข้หวัด รักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาการปวดท้อง และยังนำมาใช้เป็นยาฟอกเลือด ทำให้เลือดลมและระบบไหลเวียนโลหิตทำงานเป็นปกติ ส่วนในประเทศอินเดียได้นำตะไคร้มาใช้กับผู้ป่วยโรครูมาตอยด์และใช้ทำเป็นยาต้านจุลินทรีย์ค่ะ ส่วนในประเทศไทยของเราใช้ตะไคร้เป็นยาขับลม ขับปัสสาวะ ขับเหงื่อ บำรุงหัวใจ ลดอาการความดันโลหิตสูง บำรุงธาตุ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้อง ส่วนทางด้านความงาม นิยมนำมาใช้หมักผม เพื่อป้องกันอาการคันหนังศีรษะ และป้องกันผมแห้งแตกปลายได้อีกด้วย จะเห็นว่าเมื่อตะไคร้สามารถป้องกันอาการคันหนังศีรษะได้ ก็แสดงว่าสามารถลดปัญหาผมร่วงผมบาง จากอาการคันหนังศีรษะ จนทำให้เกิดปัญหาผมร่วงผมบางได้ ทำให้ผมของเราสวยสะอาด หัวของเราก็สะอาดไร้เชื้อโรคเช่นกันค่ะ สำหรับผู้หญิงที่มีผมยาวสวย แต่กำลังประสบปัญหาเรื่องเส้นผมแห้งแตกปลาย ลองหาวิธีแก้ไขต่างๆนานาแล้ว ก็ยังไม่ดีขึ้น ขอแนะนำให้ลองใช้สูตรครีมนวดผมตะไคร้ แล้วคุณจะได้ผลที่น่าพอใจค่ะ ส่วนผสม ตะไคร้สด 3 ต้น วิธีทำ นำตะไคร้มาล้างให้สะอาด นำมาตำให้ละเอียด คั้นเอาแต่น้ำ สระผมให้สะอาด และนำน้ำตะไคร้ที่ได้มาชโลมผมให้ทั่ว โดยเฉพาะปลายเส้นผมทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำเช่นนี้เป็นประจำต่อเนื่อง 2-3 เดือนค่ะ สรรพคุณ ช่วยให้ผมที่แตกปลายมีสุขภาพดีขึ้น บำรุงเส้นผมให้ดำเงางาม นุ่มสลวยเป็นธรรมชาติ ตะไคร้เป็นพืชพื้นบ้านที่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ทั้งที่เป็นต้นสด และในแบบเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ ผลข้างเคียง ตะไคร้ไม่มีผลข้างเคียงต่อผู้บริโภค หากใช้ในปริมาณที่พอเหมาะ ยกเว้นผู้ที่ใช้ในปริมาณมาก อาจมีอาการระคายเคือง น้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากตะไคร้ควรใช้ทาเท่านั้น ห้ามใช้สูดดม และไม่ควรใช้กับสตรีมีครรภ์ เด็กอ่อนและเด็กเล็กๆค่ะ ทำแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ และอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ